สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ มาในธีมเฉดสีแดง มาในธีมเฉดสีแดงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เสื้อนะคะ เสื้อที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ เป็นเสื้อผ้าไหมผสมฝ้าย เป็นเสื้อผ้าไหมผสมฝ้ายนะคะ มีความเงางามสวยนะคะ คุณลูกค้าสีแดงจ้ะตัวนี้สีแดงนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะจ๊ะ ชอบไหมถ้าชอบแบบว่าเป็นทรงคอปาดเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ คุณลูกค้าก็แจ้งได้เลยนะคะ ความยาวเสื้อนุ่มใส่อยู่ที่ 18 นิ้ว ความยาวเสื้อนุ่มใส่อยู่ที่ 18 นิ้วหลวมๆนะคะ คุณลูกค้าคะรอบอก 36 นิ้ว รอบอก 36 นิ้ว ความยาวแขนศอกนะคะ มาตรฐานก็คือความยาวอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัด คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะจะชอบเป็นคอปาดแบบนี้ หรือว่าจะเป็นคอกลมเหมือนในหุ่นใส่อยู่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกัน เป็นผ้าสีเดียวกันนะคะ สีแดงสดสวยสดใสค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อผ้าได้เลยนะคะ ผ้านำไปตัดเองราคาชิ้นละ 490 บาท จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ผ้าตัดเสื้อนะคะสำหรับผ้าตัดเสื้อนะคะ ราคาชิ้นละ 490 บาท 2 ชิ้น 950 3 ผืน 1,400 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าทอนะคะ ทางร้านนะคะ มีโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มให้คุณลูกค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะช็อปนะคะ ยอดตั้งแต่นะคะ 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ มีตะกร้าสุดชิคแถมให้ด้วย 1 ใบ แถมให้ฟรีทันที แถมให้ฟรีทันทีนะคะ พร้อมกับสินค้าเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ผ้าตัดชุด หรือว่าจะเป็นผ้าถุงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือสีแดง ผ้าฝ้ายทอมือสีแดงนะคะ ต่อตีนซิ่นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะผืนนี้สวยๆเลยค่ะ ราคาสุดพิเศษเพียง 990 บาท 990 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม และที่สำคัญนะ แถมตะกร้าให้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่แจ้งได้เลย คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เข้ามาดูมาชม ที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ทางนะคะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คือ เป็นคนที่พิเศษแล้วก็โชคดีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ สั่งซื้อนะคะผ้าถุงผ้าไทยในราคาสุดพิเศษแล้วยังมีตะกร้าสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยคุณลูกค้าขารับสีแดงผืนนี้ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขารับสีแดงผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าขานำไปสวมไปใส่ได้เลยเนาะกับเสื้อขาวที่เรามีอยู่นะคะ เสื้อขาว เสื้อสีแดง เสื้อสีเทา เสื้อสีครีมนะคะ เสื้อสีเหลือง เสื้อสีส้มใส่ได้เลยจากคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสุดพิเศษเลยนะคะ คุณลูกค้าคะแต่ตะกร้าขออนุญาตเลือกสีให้ แต่ตะกร้าขออนุญาตเลือกสีให้นะคะ และที่สำคัญนะมีอีกหลายผืนนะคุณลูกค้าขาเตรียม CF ได้เลยค่ะ เตรียม CF ได้เลยค่ะอันนี้แจ้งได้เลยนะ แจ้งบอกว่ารับนะคะ ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงผ้าฝ้ายทอมือสีแดงนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยที่มีมานำเสนอนะคะ คุณพี่ในทุกๆวันเลยนะ รับผืนนี้นะคะ บอกว่ารับผ้าถุงนะ รับผ้าถุงสีแดง 990 บาทนะ คุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะ สั่งซื้อวันนี้นะคะ ซื้อผ้าถุงแถมตะกร้าให้เลยค่ะ1ใบค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ค่ะเนาะโทรเข้ามานะ 089 041 6008 ค่ะจดเบอร์โทรศัพท์อีกหนึ่งครั้งนะคะจดเบอร์โทรศัพท์อีกหนึ่งครั้งนะคะ 089 041 6008 นะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็เพิ่มเติมเนาะมีเพิ่มเติมให้ชมให้ช็อปมีเพิ่มเติมให้ชมให้ช็อปนะคะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อนะคะสั่งซื้อผ้าถุงผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะนอกจากจะลดราคาพิเศษให้แล้วนะคะราคาดีราคาเวอร์ราคาเป๊ะเวอร์มากๆคุณลูกค้าขาผ้าดีผ้าสวยผ้าดีผ้าสวยค่ะคุณลูกค้าขารับผืนนี้ค่ะรับผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวทำเป็นรหัสดีกว่าเนาะพี่เดี๋ยวเขียนรหัสให้หน่อยนะคะ B1 B2 B3 B4 นะคะพี่แล้วก็ B5 นะเขียนให้นุ่มด้วยค่ะอ่ะรับผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขาพิมพ์รหัส B1 เข้ามาได้เลยค่ะ รับผืนนี้นะคะพิมพ์รหัส B1 ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามนะคะคุณลูกค้าขาต่อหัวซิ่นด้วยผ้าพื้นนะคะคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มนะคะบริการติดตะขอให้ฟรีบริการติดตะขอฟรีนะคะคุณลูกค้าขาบริการติดตะขอให้ฟรีเลยนะใส่รอบเอวเท่าไหร่แจ้งเข้ามาได้เลยแจ้งแค่รอบเอวได้เลยพี่เพราะว่านุ่มมาใส่เอว30ไซส์ L นะคะคุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรแจ้งได้เลยเอว32 34 36แจ้งได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวนุ่มติดตะขอให้นะคะต่อไปค่ะรับผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะพิมพ์ B2 เข้ามาได้เลย พิมพ์ B2 เข้ามาได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามคุณลูกค้าขาสวยไหมผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอต่อหัวซิ่นนะคะต่อหัวซิ่นด้วยผ้าพื้นนะคะผ้าพื้นผ้าครามนะคะสวยพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความคลาสสิกนะคุณลูกค้าคะใส่กับเสื้อที่เรามีอยู่ได้เลยเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายเสื้อลูกไม้ที่คุณลูกค้ามีอยู่นะคะสวมใส่งานผ้าไทยผ้าทอเนาะได้ผ้าถุงสวยๆไปด้วยนะคะแจ้งรอบเอวเข้ามานะแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยราคาสุดพิเศษเพียงราคาผืนละ990 บาทจากปกติ 1,290 บาทและที่สำคัญนะมีตะกร้าสุดชิคแถมให้เลยคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะคนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะเริ่มโปรโมชั่นเลยคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะจัดถึงนะจัดโปรโมชั่นถึงวันที่1นะคะจัดโปรโมชั่นถึงวันที่1พฤศจิกายนค่ะคุณลูกค้าค่ะอยากให้คุณลูกค้าเนาะได้มีผ้าถุงผ้าไทยสวยๆนะคะไปใส่ออกพรรษาไปกวนข้าวทิพย์ไปบุญกฐินเนาะคุณลูกค้าค่ะไปงานบุญไปไหว้พระทำบุญนะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะต่อไปค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้พิมพ์รหัส B3 จ้ะรับผืนนี้พิมพ์รหัส B3 เข้ามาได้เลยจ้ะ สวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามนะคะต่อหัวซิ่นด้วยผ้าพื้นต่อหัวซิ่นด้วยผ้าพื้นนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยที่มีมานำเสนอให้กับพี่ๆนะคะคุณลูกค้าขารับผืนนี้รหัส B3 รับผืนนี้รหัส B3 จ้า เดี๋ยวผืนต่อไปค่ะ รหัส B4 จ้ะเปิดรหัส B4 ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษคือต่อตีนซิ่น มีความพิเศษคือตรงต่อตีนซิ่นนะคะ คุณลูกค้าคะรหัส B4 ผืนนี้รหัส B4 ค่ะ รหัส B4 นะคะ คุณลูกค้าขาวางให้เลยค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ รับผืนนี้รหัส B4 นะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียง 990 บาทจากปกตินะ 1,290 บาทนะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ บริการติดตะขอให้ฟรีคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย แจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะคะไซส์ S M L XL ไปจนถึง 4XL นะคะ คุณลูกค้าค่ะไซส์เริ่มต้นที่เอว26 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะ นุ่มใส่ไซส์ L นุ่มใส่เอว30 นะคะ สะโพกจะเป็นสะโพก free size สะโพกจะเป็นสะโพก free size ก็คืออย่างเราพาดเอวมาใช่ไหมคะ ติดตะขอชุดแรกแล้วก็ป้ายมาแบบนี้นะ สะโพกก็จะเข้าทรงมาเลยนะคะ เข้าทรงสวยเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็แค่ CF เข้ามาได้แค่นั้นเองค่ะ ว่าคุณลูกค้านะคะ ชอบรหัสไหน รับรหัสไหนพิมพ์รหัสนั้นเข้ามาได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้จ้ะพี่จ๋า โทรเข้ามาได้เลยนะ บอกว่ารับนะคะผ้าคาม รับผ้าคามนะคะ รหัส B1 B2 B3 ผืนนี้นะคะ B4 ค่ะ แล้วก็ผืนที่นุ่มใส่อยู่จะเป็น B5 นะคะ สีแดงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เปิดกันให้กัน 5 รหัส 5 ผืนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รอบนี้เนาะ รอบนี้จัดพิเศษให้เลย รอบนี้จัดพิเศษให้กับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะ รับรหัสไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ รับรหัสไหนนะคะ พิมพ์ใต้โพสต์ได้เลยหรือว่านะคะ พิมพ์ใต้โพสต์เนาะได้เลยหรือว่านะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 089 041 6008 ค่ะ รับรหัสไหนแจ้งได้เลย รับรหัสไหนแจ้งได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้านะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราทุกท่านเลยค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหน CF ทักมาได้เลยคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะคุณลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ โชคดีมากๆเลยนะ ได้ผ้าถุงสวยๆ แล้วก็ยังมีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยพี่จ๋ามูลค่าถึง 150 บาทนะคะ ตะกร้าสวยๆแบบนี้นะคะ มูลค่าถึง 150 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ แถมให้ฟรีนะผ้าไทยผ้าทอจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจากพี่ๆค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ยินดีมากๆเลยจ้ะยินดีมากๆเลยคุณลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้ด้วยแล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ